Tax-EZ Sensei
Tax-EZ Sensei ช่วยทำให้เรื่องภาษีเป็นเรื่องง่ายนะคะคำถามนี้ค่ะจาก EP ที่แล้วนะคะ ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม คือผู้บริโภครายสุดท้าย ค่ะคำถามนี้ก็เลยเกิดมาเลยนะคะ บริษัทสอบถามมาว่า บริษัทไม่ใช่ผู้บริโภครายสุดท้ายทำไมบริษัทจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะคะ ถึงแม้บริษัทจะไม่ใช่ผู้บริโภครายสุดท้าย บริษัทยังมีหน้าที่ที่จะต้องควักเงินในกระเป๋านะคะ เสียภาษีมูลค่าเพิ่มไปก่อน แต่ตามมาตรา 82/3 แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ กรมสรรพากรอนุญาตให้บริษัทสามารถนำภาษีซื้อที่บริษัทเสียเงินไปนะคะ ไปหักออกจากภาษีขายที่บริษัทเก็บมาจากลูกค้าได้ค่ะ ดังนั้นบริษัทก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์ใด ๆนะคะ และเมื่อนำมาหักกันแล้วค่ะ หักแล้วเหลือเท่าไหร่ บริษัทค่อยนำผลต่างนั้นค่ะ ไปเสียภาษีให้กับกรมสรรพากรก็คือไปนำส่งแบบภพ30 นะคะ ภายในเดือนถัดไปนะคะ ในวันที่ 15 และถ้านำส่งด้วยอินเทอร์เน็ตก็ภายในวันที่ 23 ตามที่ได้บอกไปแล้วใน EP ก่อนหน้านะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เดือนมกราคมค่ะ สมมุติว่าภาษีขาย 300 บาท มีภาษีซื้ออีก 200 บาท 300 ลบ 200 เหลือ 100 ใช่ไหมคะ ดังนั้นบริษัทมีภาษีขายมากกว่าภาษีซื้ออยู่ที่ 100 บาท บริษัทต้องนำ100 บาทนี้ไปยื่นภพ30 ในเดือนถัดไปค่ะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ เดือนนี้บริษัทมีภาษีขายอยู่ที่ 400 บาท แต่มีภาษีซื้ออยู่ที่ 900 บาทค่ะ 400 ลบ 900 นะคะ ดังนั้นเดือนนี้บริษัท ติดลบอยู่ที่ 500 บาท ติดลบหมายความว่าบริษัท ขายได้แค่ 400 แต่ซื้อมา 900 นะคะ ดังนั้นบริษัทเสียเงินให้สรรพากรเกินไปอยู่ที่ 500 บาท 500 บาทตรงนี้เรายังไม่ได้ขอคืนนะ เราสามารถเก็บไว้ในกระปุก ของบริษัทไว้ก่อนได้ เสมือนว่าอยู่ในกระปุกนะคะ เพื่อเอาไปหักกับภาษีในเดือนถัดไป ดังนั้นกุมภาพันธ์เรามีติดลบ 500 บาทนะคะ เดือนนี้ยังต้องยื่นภพ30 ด้วยยอดติดลบ 500 บาท ไม่ต้องนำเงินไปเสียให้กับกรมสรรพากร รอในเดือนถัดไปค่ะ เดือนมีนาคม สมมุติภาษีขายอยู่ที่ 1,000 บาท ภาษีซื้ออยู่ที่ 200 บาท เมื่อหักกันแล้วใช่ไหมคะ โดยทั่วไปถ้าเหมือนเดือนมกราบริษัทจะต้องนำเงิน 800 บาทไปเสียให้กับกรมสรรพากรนะคะ แต่จำได้ไหมเดือนที่แล้วเรามีหยอดกระปุกอยู่ 500 บาท ดังนั้นเราสามารถเอา 800 บาทที่เราจะต้องเสียไปหักกับ 500 บาทที่เราสะสมไว้ในกระปุกเดือนที่แล้ว จะต้องเสียภาษีให้กับกรมสรรพากรแค่ 300 บาท ซึ่งก็คือมาจาก 800 ลบ 500 บาทนั่นเองนะคะ